สวัสดีครับ <c oughs> สวัสดทีทุกทุกท่านครับผมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมมีสององค์พิง่งได้มาวันนี้นะครับมาพิมพ์ใหญ่ งนี้เนื้อสวยนะนะฮะพิมพก็พอได้นะไม่เท่าไหร่แต่ได้เนื้อนะเอาไว้ๆนะเอาพิเศษไปเลยเอาพันเอาพันห้านะครับผมนะครับพิมพ์ก็โอเคนะแต่ว่าเขาตัดไม่ชิดแค่นั้นเองนะครับผมเนื้อดีนะเนื้อหนึบนุ่มนะครับเนี่ยใครชอบจัดไปนะครับราคาพิเศษนะฮะแบ่งปันกันไปนะ เอาพันห้าพร้อมส่งตุนๆนะฮะขอคนพร้อมโอนนะครับผมนี่ฮะเนื้อดีหนึกนุ่มนะฮะมีมวลสารเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับน้ำหนักดีนะไม่เบานี่ราคาเบาๆนะฮะถ้าไม่มีซ่อมนะครับผมนะฮะ ได้มาไม่แพงก็แบ่งกันเบาๆนะนะครับผมเนี่ยเนื้อสวยดีพันห้าครับผมทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะพิมพ์ใหญ่พระประธานไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับผมทักมาเนาะนี่ฮะองค์ที่สองนะครับอันนี้ผมดูน่าจะเป็น <c oughs> พิมใหญ่บางขุนพรมนะสภาพใช้มาหน่อยแต่เนื้อจัดเนี่ฮะเนื้อดีมากเลยนะครับพิมทรงดีเนื้อเน่าดีองนี้เหมือนมีเหมือนเคยลงรักนะฮะ้าเหมือนไม่ลงกลุ่ลงรักนะนะครับเห็นไหม มีเศษลักแทรกๆอยู่ในเนื้อนะพักเก่าเลยนะครับไม่มีซ่อมนะเท่าที่เห็นนะครับเนี่ยตามในซอกนะมีลักอยู่นะครับเห็นไหมไม่แพงครับ พันห้ราคาเบาๆนะทักมาแล้วกันเนาะนี่ครับแห้งแห้งเลยนะพิมพ์สวยดีราคาพิเศษนะครับผมจัดโปรจัดโปรอันนี้เป็นพาชชุดใหม่วันนี้นะไม่ใช่พ้ชชุดเก่านี่ยนะทักมาแล้วกันนะครับผม พิมพ์ใหญ่บางคุณพรมนะครับ1,500บาทนะราคาพิเศษนะครับผมพร้อมส่งด่วนๆพิมพ์สวยดีนะครับโอเคนะ1,500ันหทั้งคู่นะประมาณนี้ครับ FC นะนะฮะชอบไหนทักมาคุยกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ